สบายดี สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ กลับบ้านกันหมดแล้วบ่ ทางนี้บ่ได้เมือบ้านพี่น้องปีนี้ โอ้ เซ็งหลาย เซ็งหลาย ก็เลยบ่ได้กลับพี่น้องปีนี้ บ่เป็นหยัง ปีหน้ายังมีพี่น้องเอ้ย สงกรานต์บ่ได้มีปีเดียว โอ้ พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศกรุงเทพฯเด้อผู้ ควันพี่น้อง ควันฝุ่น ฝุ่นอิหยังก็บ่รู้เนาะ ควันกุ๊บเลยว่ะ โอ้ กำลังเฮ็ดกะเพราแลงมื้อนี้ จั่งใดเนาะ ผู้ที่กลับบ้าน ได้กินแลงกันหยังเนาะมื้อนี้ ส่วนทางนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าได้เมนูหยัง แจ่วหมากเล่นกับปลาเผาพี่น้องเอ้ย ปลาตัว ว้าว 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 อันนี้คือปลาหมอเด้อพี่น้อง บ่แม่นปลานิลเด้นี่ใด ปลาเข็งหมอพี่น้องเนาะ บ่แม่นปลานิลเด้อ ตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย 3 โตโลนี่คิดเบิ่ง 3 โตในโลหนึ่งประมาณแบบ ประมาณส่ำ 4 นิ้วเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณ 4 นิ้วมือเลย สามโตได้โลหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือเมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลานิลกินมาหลายแล้วก็เลยว่า โอ้ ลองเปลี่ยนจากปลานิลเป็นปลาหมอเบิ่งก่อนนะ ว้า พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มีแต่ตัวแม่ไข่ เลือกเอาตัวแม่ไข่นี่ ลึงลึงอยู่นี่ ไข่เด้อ เหมือนขี้เด้อนี่ ว้าว อ้าย สิแซ่บอยู่บ่น้อ ครั้งแรกเด้พี่น้องที่เฮ็ดไอ้ปลาหมอเผาเกลือกินนี่ ที่ผ่านมามีแต่ซื้อเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้คิดอยากก็เลยซื้อมาเผาเองเลย โล 120 บาท อยู่ตลาดคลองเตย โลละ 120 บาท สามโตโลพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างบ้านก่อน เราอยู่ทาวน์เฮาส์ชั้น 3 ถ่ายลงไปข้างล่างพี่น้อง
มามีบอกว่าเราอยู่ชั้น 2
ชั้น 3 ลูก ลุงพงษ์นู่นอยู่ชั้น 2 เราอยู่ชั้น 3 ว้า พุ่นน่ะพี่น้อง ตึกมหานครนะ ฝุ่นแฮงหลาย ฝุ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ สิว่าหมอกฝนบ่แม่นเด้อน่ะ ฝุ่นนั่นน่ะได
ฝุ่นพิษ
พระอาทิตย์ใกล้แล้วพี่น้อง
ป้าหนูบอกว่าให้พูดฝุ่นพิษ
โอ้ นี่ ข้างบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เลย ข้างล่างเวลาฝนตกอึ่งอ่างฮ้อง โอ้ หลายชิบหายพี่น้องเอ้ย หนวกหูคัก มันฮ้องตามคลอง โอ้ย นอนก็บ่หลับ เบิ่งปลาก่อนพี่น้อง ไหม้แล้วมั้งนี่ ไปไหนมาคะ
ไปกรองน้ำ
ได้เยอะไหม
ไม่ได้เยอะเลย แต่นิดเดียว
ทำไมลูก
อ้าว ว่ายน้ำ
ลูกสาว ลูกสาว ครบรอบ 1 ปีพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วกลับไปเอาลูกสาวมา กะช่วงสงกรานต์แหละ เมือบ้านปีที่แล้ว กลับไปเอาลูกสาวลงมาอยู่นำ ตอนมา
ถ้าวันสงกรานต์จะกลับบ้านน่ะ เราต้องเล่นก่อนเลย
จริงเหรอลูก แล้วเล่นแล้วจะไปกลับไปเล่นที่ไหนล่ะ ครบรอบพี่น้อง ครบรอบ 1 ปี ปีที่แล้วก็ช่วงสงกรานต์น่ะ กลับมาเอาลูกสาวลงมา ตอนนั้นมาอยู่กรุงเทพฯ เรียนอยู่กรุงเทพฯ เรียนก็พอปานนั้นแหละพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใด โรงเรียนรัฐบาลเนาะก็ดีอยู่ โอ้ย เบิ่งปลา มองเบิ่งปลาก่อน เบิ่งปลาก่อน ปลาไหม้แล้วนี่ ว้าย ปลาสิไหม้แล้วตั๊วนี่ ว้าย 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 ว้าย
เผาปลาเหรอ
ใช่ ก็เผาปลา ป๊าดูก่อน ทัน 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 พาม พาม โอ้ กำลังดีลูก กำลังดี กำลังดี ป๊ากลับข้างก่อน เป็นต้นหอม พริกพี่น้อง เขือเทศ เฮ็ดแจ่วแบบบ้านๆ พี่น้องเนาะ กินฟีล กินฟีลแบบบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
ทำไมไม่เอาวงกลมนี่ ทำไมอ่ะ
ว้า ฮ้อน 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 โอ้ย กำลังดีเลยว่ะ ว้าย โอ้ย ไข่แตกพี่น้อง ไข่แตก ไข่มันแตกออกมาแล้วนี่ โอ้ กำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย
เกลือไหม้ เกลือไหม้ป๊าป๊า เกลือไหม้
อ้าว เกลือไม่เป็นไร เราไม่ได้กินเกลือลูก
เออ เอ้ย คอง ป๊าป๊า วันนี้
นั่งเฝ้าพี่น้อง
สีดำ
กำลังได้ที่นี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆ ดูนี่ นี่ปลานี่ มาแม่ สงกรานต์นี่มาแม่
ขี่รถทัวร์มาเลย
ฮะ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า ชีวิตคนไกลบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้กลับบ้านคือหมู่ปีนี้
กลับมาที่ 6 ไม่ได้ไปหรอก
โอ๊ย ไม่เอา
โอเคพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ผู้ใดเล่นปีใหม่สงกรานต์ทางบ้านก็ให้ม่วนให้ซื่นเด้อ เล่นกันแบบมีสติสตังค์
สาธุ
ส่วนเฮากับปีนี้ก็สิได้ไปเลาะแถวนี้ไม่รู้เรา ไปเล่นสนามหลวงไหมสงกรานต์ ไปไหม
ไป
จะไปเหรอ
ไป
ได้ปืนฉีดน้ำหรือยัง
ได้แล้ว
โอเค บ่ได้เมือก็สิพาลูกสาวไปหาเลาะแถวกรุงเทพฯ นี่แหละพี่น้อง สีลมบ่รู้ว่าเขาสิเล่นหรือบ่ปีนี้ ถ้าเขาบ่เล่นก็สิไปแถวสนามหลวงอะเนาะ โอเคพี่น้อง ไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
สำบายดี